อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขอใจชาทุนและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาแดดล่มล่มตก ค่ำลงแล้วหลังจากหมูหมากาไก่ปูปลากินเหยื่อไปแล้ว ยั่งเหยื่อคนสตบัดนี้อ่ะหาเหยื่อใส่ท้องพี่น้องนะครับ มื้อนี้เมนูของเฮาก็คือ ชะอมลวก หมูทอดนะครับ มื้อวานเนี่ย แล้วชะอมลวกหมูทอดแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะนะครับอ่ะอันแรกมาตัดเอาชะอมซะก่อนหรือผักขานะครับ ตัดผักขาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เหยื่อคนนะบัดนี้ปูปลากินไอ หมูหมากาไก่กินไปแล้วยั่งคนหาถึงตัวบัดนี้ โอ้ยมันหลายเนาะน้ำเนี่ยเนาะ คือพ่อหน้าผู้ขายอมล้อมอมล้อมแถเนาะตัวได้ตัวดี <laughs> ชะอมไร้หนามว่าซั่นอ่ะปูไปปูมาแล้วมีหนามบ่เนี่ยอ่ะธรรมดาพี่น้องของกินแซ่บก็ต้องมีอุปสรรคในจังหน่อยคันกินง่ายแล้วก็บ่แซ่บไปได้เนาะต้องกินสิ่งยากๆจังหน่อยเออ นะครับ อือ อ่ะ ต้องกินยากจังหน่อยต้องมีรสมีชาติกินง่ายแล้วบ่แซ่บจ้ะ แม่น พออีแม่กิน เออ เออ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  ชะอมนะพี่น้องนะครับ ไปหาเบิ่งอีก อ่ะมองละยอดสองยอดพี่น้องตื้มกัน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงตัดแต่งกิ่ง นะครับ ยอดอาจจะบ่ทันปงหลายปานใดนี่อีกจะหนึ่งเมื่อวานก็มาเอาไปหอบหนึ่งแล้ว นะครับ อ่ะ ยอดชะอมอ่อนๆพี่น้องนะครับเอาไปพันกับตำมะฮุงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตำมะฮุงแซ่บๆเมื่อคืนกับตำมะฮุงนี่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ตำมะฮุงแล้วก็ย่างปลาปลาเผาเนาะ มื้อนี้ ทอดหมูว่าซั่นแม่บ้านว่าอยากหมูว่าซั่นเด้ ต้องหาอย่างมันๆรู้สึกว่าอย่างนี้มันๆนะว่าซั่นเนาะ อ่ะก็คงจะทอดหมูเนาะแนวมันๆเนาะ อืออือ มันมีอันใดมันไปก็ทอดหมูอยู่บ่ นี่แม่บ้านจมอยากแนวมันๆว่าซั่นเด้ ช่วงนี้ต้อง ไม่หยังอีกบาท อ่ะตัดยอดผักชะอมหรือผักขาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กำลังปรุงใหม่นะครับได้ นี่ นะครับ หาเหยื่อมาแรง ไปเบิ่งอีก อ่ะออดเอเล่อยู่พี่น้องอืม อืม นะครับมีหลายท่านก็มักกินดิบด้วยพี่น้องผักขานะครับโดยเฉพาะยอดอ่อนๆ พันกับตำข้าวปุ้นเนาะซั่วข้าวปุ้นก็ได้นะครับ รู้สึกว่าจะลงโตขนาดว่าใช่ไหมอ่ะคนจะสะทุกก็เคยลองอยู่ คักอยู่ยอดผักขาอ่อนๆ กับตำซั่วเนาะ ถ้ากินอะไรจะไปใกล้หมูนะ แล้วก็จะไปใกล้แม่ลูกอ่อน พริกกระบูน โอ้โอ้ โคตรโคตรถนอน้ำนี่เนาะ อ๋อ อืม หาเหยื่อยังมาแรงพี่น้อง หาได้ผักขาแล้วไปเขาเอามาหามะเขือพี่น้อง มะเขืออ่อนๆนะกรอบๆอ่อนๆไปกับนะ มื้อนี้มีเมนูคือส้มตำ หมูทอดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เก็บซุมือกินซุมือ นะกูก็ได้กินอันนั้นพี่น้อง มีบ่ไทยของเนาะ แห้งแล้งโพดหดน้ำไว้ก็บ่ฟัง อ้าวโอ้หน่วยนี่บักไงนี่มันแก่แล้วบ่เนาะ อ่ะมันก็จะมี ยอดชะอมมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนั่นมะเขือตื้มอีกจังหน่วยสองหน่วยพี่น้อง พอได้เป็นผักนะฮะ ตำหุ่งส้มตำเนี่ยต้องมีผักหลายๆเนี่ย ผักบ่หลายบ่แซ่บ ส้มตำต้องผักเยอะๆ กินเมนูผักมือพี่น้องส้มตำ ส่วนโปรตีนเขาก็ได้เนื้อทอดเนาะ อ่ะอ่ะผักนะสมควรแล้วบัด เอาใจแกว่าหมกพริกมาใส่ตำหุงน้ำในเด้อใส่เนี่ย อ่ะเก็บสดๆอยู่สวนเอาเลยพี่น้องนะครับ พริกใส่ส้มตำ พริกสดนะพี่น้องเนาะ มาแก่แน่อ่อนแน่ตามอัตภาพ ตามที่หาได้ หลายคนมักจะตำส้มตำใส่พริกแห้ง แต่ทราบท่วงว่ามันบดได้อรรถรสไปเลยนะต้องพริกสดๆตำน้ำพ่วงผักๆหน่อยไหม แซ่บ ตำพริกแห้งแล้วมันจะแข็งยังไงจักอย่างมันเป็น บ่ละมุนลิ้นบ่ได้ต้องส้มตำเนี่ยต้องพริกสดๆเนาะ ยังบ่พอยังหักมาพริกกลับอีกผู้เดียวลังคน มักย่องว่าเถอะ อ่ะใส่พริกไปใส่แล้วบัดนี้เอายังอีกเข้า โอ้ต้นนี้เป็นได้นี่ โอ้ พ่อพ่อจะมาพริกนี่ ต้นเดียวกินบ่เบิดพี่น้อง อ่ะให้มะเขือเทศไหมมะเขือเทศ อ้าวไก่มาไปเห็นมะม่วงสุกพี่น้องอ่ะ ไปล้างปากจักหน่อยมั้งเนาะแก้ข้าว พี่น้อง ของหวานเนาะประจำสวนเนาะมะม่วงสุก น้ำมะฮุงอ๋อมะฮุงมีแล้วบ่ท่านเอา ต้อยไปไว้เมื่อวานหน่วยหนึ่งต้อยหน่วยเดียวแล้วแต่มันลงสอง อ่ะมีแล้วเนาะมะฮุงเนาะ อ่ะคงจะเบิดเท่านี้ละมั้งนี่ ผักเคียงเฮา รอบหน้าจะกินปลาเนาะ เมื่อคืนกินแล้วปลา อ่ะคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก้อนบัดนี้ อืมอ่ะรอบนี้ สำรวจเขาได้ยังไงเป็นเหยื่ออ่ะครับเสร็จเลยก็มีผักเนาะ ผักมักพริกมะเขือเทศมะเขือ ได้มะม่วงสุกหน่อยนึงนะครับ เฮ็ดกับข้าวแรงมื้อแรงนี่จะมีหมูทอด นะครับตำบักหุ่งเนาะนะครับส้มตำนั่นเองโดยมียอดชะอมเป็นผักเคียงนะครับ อ่ะแต่นั้นก็ กินข้าวแลงนั่นกันพี่น้องเลยนะครับ <coughs> หากินบ้านๆปลูกอยู่สวนเท่าเนี่ยหาเก็บอยู่นี่นะบ่ได้ซื้อเนาะมะฮุ่งก็บ่ได้ซื้อ อ่าซื้อแน่แต่หมูน่ะอ่าซื้อซอยเพิ่นเนาะอ่าลูกพี่ใหญ่เพิ่นขาหมู นะครับเพิ่นคั่วหมูก็เลยเอาซอยเพิ่น ก็เลย ถูละตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์พุ่นละท่านเบิดอยู่ คอยสอยมาลาบเทื่อละหน่อยย่านเบิด <laughs> หามื้อนี้ ยายแก้วแฟมิลี่อยากทอดว่าซั่น หาแนวมันๆกินแน่นะบ่ได้กินแนวมันๆโดนแล้วจ้ะนะก็เลยทอดหมูมื้อนี้เนาะนะครับเพิ่นอยากแนวมันๆว่าซั่น <laughs> นะครับเอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ